สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ เราจะมาทำยานะครับ เรียกว่าน้ำยาหรือปุ๋ยก็ได้ครับสำหรับในการ ลด พริกนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังเข้าใกล้สู่ฤดูฝนนะครับ พริกมะเขือที่เราปลูกไว้นะครับหรือมะนาวที่ปลูกไว้นะครับ อาจจะเป็นเชื้อรานะครับ ดังนั้น เราจะมีวิธีในการ กำจัดเชื้อรา ลายแดง เพลี้ยต่างๆนะครับหรือมดต่างๆ ที่เขาจะมา เกาะกินต้นพืชของเราทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ วันนี้จะทำทั้งหมดอยู่ 2 สูตรนะครับ สูตรแรกคือสูตรเร่งด่วน ที่สามารถใช้ได้ทันทีในวันนี้นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนั้น จะเก็บไว้ใช้ ในวันพรุ่งนี้และในวันต่อๆไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เรามีในวันนี้คือเราจะมีนะครับ เครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ1ขวดนะครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็มี สไลด์นะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ แล้วก็จะมี เปลือกไข่ตากแห้ง ที่เราได้ตำแล้ว แล้วก็จะมี ปูนแดง นะครับอันนี้คือ อุปกรณ์ที่เราจะทำเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ย หรือฮอร์โมนสำหรับฉีด พริก ฉีดมะเขือ ฉีดมะนาวเพื่อป้องกัน เชื้อรานะครับรากเน่า การเพลี้ยกันแมลงต่างๆที่จะมา เกาะกินพืชผักผลไม้เราที่เราปลูกในบ้านในช่วงฤดูฝนนี้นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะมาทำการ ทำ น้ำยานะครับเราก็จะใช้ นะครับ เราก็จะใช้ปูนนะครับปูนแดง อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นกิโลเรามาแบ่งใส่ในกระปุกนะครับ เราก็จะใช้นะครับ ปูนแดงนี้2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนรับทานอาหารนะครับ2ช้อนนะครับ ใส่ลงไปใน ถังน้ำนะครับที่ตักไว้ครึ่งถังนะครับ นะครับตักไว้ครึ่งถังนะครับแล้วก็ใส่ ปูนแดงไป2ช้อนนะครับนะครับ จากนั้น เราก็จะคน นะครับ คนปูนแดงให้เข้ากันกับน้ำนะครับ แล้วก็ทำการคนปูนแดงนะครับ ใช้ช้อนคนนะครับ ใช้ช้อนคน นะครับ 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 นะครับตอนนี้ปูนแดงที่เราได้ใส่น้ำนะครับในครึ่งถังนะครับ เราก็จะ ตักออกมานะครับ1แก้วนะครับเราก็คนสักรอบหนึ่งครับ ให้เขาละลายดีนะครับ นะครับ จากนั้น เราก็จะตักขึ้นมา1แก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาทำสูตรสำหรับ ใส่ น้ำสำหรับไปรดพริกรดมะนาวรด มะเขือได้นะครับกระสูตรแรกก็คือเราจะมีส่วนผสมนี้ครับก็คือ น้ำกับไข่ นะครับ ผงชูรส แล้วก็จะมีเครื่องดื่มบำรุงกำลัง แล้วก็มีน้ำยาล้างจาน นะครับ แล้วก็มี เปลือกไข่บดที่เราได้ตำไว้แล้วนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ต่อยไข่ลงไปในนี้เลย นะต่อยไข่ลงไปในนี้เลยนะครับ เปลือกแล้วก็ใส่ไปด้วยครับเดี๋ยวเราจะใส่ด้วยกันนะครับเปลือกไข่ไปเลยนะครับ นะครับ จากนั้น เราก็จะใช้ ผงชูรส ผงชูรสก็จะใช้อยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับสูตรนี้ใช้1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะ ครับช้อนโต๊ะเต็มเลยครับ เทลงไป จากนั้นก็เติมด้วย เครื่องดื่มบำรุงกำลัง2ฝา นะครับ2ฝาขวดนี้ครับ เติมไป นะครับ จากนั้น เราก็ใส่ น้ำยาล้างจานไป2ช้อน อันนี้ก็จะไปเป็นตัว ไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดที่มาเกาะเป็นต้นพืชนะครับ เป็นน้ำยาอย่างดีเลยนะครับ จากนั้น เราก็จะใส่ เปลือกไข่บดที่เราได้บดใส่ขวดไว้นะครับ ก็2ช้อนเช่นเดียวกัน นะครับ2ช้อนเช่นเดียวกัน ครับ จากนั้นเราก็มาตี ให้เขาเข้ากันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนครับสามารถทำได้ทันทีที่มีปูนแดงนะครับ แต่เราจะนำไปรดโคนต้นไม้โคนพริกโคนมะนาว โคน มะเขือเทศโคนมะเขือนะครับโคนพริกโคนมะนาวโคนมะเขือ ก็สามารถลดได้ นะครับ เมื่อโคนเข้าแล้วเราก็เติมนี่ครับ น้ำปูนแดงที่เราตักมาจากส่วนผสมที่เราจะนำไปเก็บไว้ใช้ฉีดในวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็เทลงไปเลย นะครับ1แก้ว นะครับ เทลงไปนะครับ ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็เทลงไปในกระมังที่มีน้ำประมาณ10 ลิตรนะครับเราใช้ประมาณ10 ลิตรต่อ1แก้วนะครับต่อ1ถ้วยนะครับ1ครั้ง อันนี้เราก็จะลดประมาณ7 วันต่อครั้งนะครับ7 วันเราก็ทำครั้งหนึ่งสำหรับลด พริกลดมะนาวลดมะเขือต่างๆนะครับเราสามารถใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นการกำจัด เชื้อรานะครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงใกล้ฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ นี่แล้วก็ใส่นะครับ จากนั้นเราก็จะ นำ น้ำนี้ เอาไปใส่รดต้นไม้นะครับแล้วก็ตักใส่ ถัง ไปครับเราไปรดน้ำต้นไม้กันครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มีพริกตัวเล็กๆอยู่เราก็มาใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ แล้วก็รดแบบนี้เลยครับ ลดลงไปเลยนะครับ กันเชื้อรานะครับ กันรากเน่าได้นะครับ ก็ลดได้ทุกอย่างนะครับ ไม้ดอกก็ลดได้นะครับ นี่พริกนะครับ นี่เราก็เห็นว่าที่เราก็เริ่มออกดอกออกอะไรแล้วนะครับนี่ครับพริกออกดอกแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถลดได้หมดเลยนะครับ เฟื่องฟ้าเราก็ลดได้ครับการรากเน่านะครับ ลดลงไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ ต้นไม้นี้ก็ลดได้นะครับ ลดได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ พอช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะแล้วก็ใส่ตัวนี้เลย นะครับนะครับ นะครับ ใส่เลยนะครับ แล้วก็จะลดอยู่ประมาณ ใช้อยู่ประมาณ7วันต่อครั้งนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับในการลดแบบนี้ ก็ลงทุนไม่สูงครับแต่ได้ผลประโยชน์เยอะนะครับคุณมีคุณค่ามากมายนะครับครับพริกของเราก็เริ่ม ออกดอกออกเม็ดแล้วนะครับเนี่ยครับนะครับออกดอกออกเม็ดแล้วนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งเราใช้ฉีดทางใบด้วยนะครับสูตรที่เราทำ เป็นสูตร2นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาฉีดทางใบเขาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ฉีดไปแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ถ่ายทำคลิป เพราะว่าต้องการดูว่า ฉีดไปแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็เริ่มออกดอกนะฮะออกดอกแล้วนะครับออกดอก ออกเมล็ดแล้วนะครับออกเมล็ดแล้วนะครับนะครับนะครับ ออกเมล็ด เราฉีดไปเพียงแค่ครั้งเดียวครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ออกดอกแล้วนะครับ ครับ มะเขือเราก็ใส่ได้ครับตอนนี้มะเขือเรา ออกดอกแล้วนะครับเนี่ยมะเขือเราออกลูกแล้วปรากฏว่ามันมีมดอยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาใบเอาน้ำมาฉีดนะ ที่เป็นสูตรน้ำเอามาฉีดไล่มดไล่แมลงนะครับอันนี้เราก็ ใส่ทางโคนก่อนให้ว่า ใบเริ่มมีใบเน่านะครับเนี่ยครับนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจัดการพวกนี้ด้วยนะครับ นะครับ มีก็ว่ามีมดนะครับพรุ่งนี้เราจะมาจัดการมดนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ มดเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำ มาฉีดไล่มดนะครับ โอเคครับอันนี้คือ สูตรน้ำยาสำหรับการ กำจัดรากเน่านะครับ กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนะครับ สำหรับพริกสำหรับ มะเขือสำหรับมะนาวนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับต้นไม้ทั่วไปก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ขอ ฝากไลค์ด้วยนะครับฝากกด ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำต่อไปนะครับ